มาชมกันต่อครับ หลังจากเพื่อนร่วมแก๊งเรามาแล้ว เจอเพื่อนร่วมแก๊ง รีบปั่นครับ ว่าจะมืดแล้ว รีบกลับบ้านนะ ไม่รู้ว่าห่วงลูกห่วงเมียหรือเปล่าถึงรีบกลับหรือว่า เหนื่อย อยากกินเหล้ากินเบียร์หรือเปล่ายังไม่รู้ครับ มัดเชือกติดไปได้ป่ะ <laughs> ลุงมอเตอร์ไซค์ เห็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างหันมายิ้มฮะ ผมเริ่มเหนื่อยละ แทบอยากจะเอาเชือก ท้ายมอเตอร์ไซค์ เริ่มมืดมากแล้ว เริ่มเปิดไฟท้ายกันแล้วฮะ ดูครับ ไม่ใช่กระสือนะฮะ ไฟท้าย เราแซงมาแล้ว แล้วนะครับ เอาเล่นท่ากันแล้วครับ จะเข้าป่าแล้วครับ ดูเล่นท่าครับโอ้โห โอ้โห จัด บ้านโดนเมียด่าฮะ ไม่ช่วยทำมาหากินเที่ยวปั่นจักรยาน ไปไหนวะ ประมาณ 4-5 กิโลเมตรถึงตัวอำเภอพบพระแล้วฮะ ใกล้เข้ามาละ แต่ละคนครับเพิ่งปั่นจักรยานวันแรกครับ วันกินเหล้าเมายาครับ ไม่ดูสังขารครับ เอาเจอหลุม โอ้เผลอได้ใจมาก ถนนจากพบพระมาบ้านวาเล่ เต็มไปด้วยหลุมอะ นึกว่าปั่นจักรยานอยู่บนดวงจันทร์ กรมโยธาน่าจะเข้ามาดูหน่อยนะครับ ถนนพัง ไม่ไหวฮะชาวบ้านสัญจรลำบาก
มาแจ้งสายไม้ของอำเภอนะว่ะ เทศบาล
ฮะ
ต้องแข่ง สายไม้นะจ๊ะ ไม้แข่ง แล้วแต่ไม้ เทศบาลนะ
นี่เราโดน โตโยต้ามาเจ๊กแซงไปแล้ว เสียดายฮะที่เราปั่นมา เย็นไปหน่อยค่ำไปหน่อย ทำให้วิวสองข้างทางเรามองไม่เห็นมากนัก ปั่นจักรยานที่นี่ไม่เหนื่อยฮะเพราะว่า มีความเป็นธรรมชาติสูง ต้นไม้ใบหญ้าเยอะ เราสูดดมโอโซนออกซิเจน เต็มปอดฮะไม่เหนื่อย
เหงื่อออกแล้วมันก็เย็นแล้ว
มัน ธรรมชาติที่สวยงามทำให้เราไม่เหนื่อย วันนี้กล้องเราเริ่มจะมองไม่เห็นแล้ว ว่าใช้กล้องมือถือได้ฮะของ HTC Touch 2เป็นกล้องที่ห่วยแตกมาก ไปแล้วครับพี่ช้าง เฮียกล้วยไข่เรานำไปละ ตอนนี้ใช้ใจแอนฮะ ขอบล้อ700 732 ซีฮะ ล้อเล็กทีเดียว นี่ก็ฟิตครับแซงไปอีกคน คันนี้ตามมาติด เอาคันนี้ตามมาติดครับแซงไปอีก